เป็นกาดยี่สิบห้าปี อ่าอ๋อครับผม ชิดเขาหน่วยซิลชิดอ่าหน่วยปลาซิวสนามแม่นครับผมกระลอก <laughs> พวกเจ้าก็ได้ <laughs> เขามาจับขโมยลักเกิบสันว่าเว้ยจับบ่ได้หรอกครับผมบ่มีหลักฐาน <laughs> คอยอยากหัวดีครับ เว้าเว้าเว้าเออ เอา พูดได้มาจอดรถมัน จับเอาอย่าลืมเอาลูกจ้าง กินนอกนอนใน มากับลูกสาว ด้วยนะแอด ครับผม <laughs> อากาศดีเนาะครับผมระเบิดภูเขาเผากระท่อมสันว่า ไปถามแอดชิด ว่ายายกับตาเป็นแนวใด โอ้ครับผมเขาคุมเขาคุมมาคุมตาเขาคุมหนาคุมตาโอ้ไผไผลักเกิบแอดชิดบ่ฮู้คือกันครับบ่ฮู้ครับผมบ่ฮู้คือกันครับ <laughs> พ่อใหญ่จิมมี่เราคือนางอยู่หน้ารถเราคือบ่ลงรถนะ <coughs> ทักทายครับลูกชิดกดไลค์ให้แล้วครับผมครับอย่าเวอร์ให้มากทำเป็นตื่นเต้นสันว่า <coughs> มีอย่างเนาะสมใจเนาะ ผมบ่ได้ตื่นเต้นกับผู้ใดได้ครับ ดีลุงแอดชิดเคยเป็นผู้ช่วยนักบินมาค่ะครับ เด็กวัด <laughs> พี่อ๋อกำลังเดินทางกลับมาครับผมรักชิดหลายเด้อครับผมครับผมสวัสดีครับอันเฮาจะไปยุ่งกับหน่วยงานเพิ่นแล้วนะครับเนาะ เฮาก็อยู่ส่วนเฮาเพิ่นก็อยู่ส่วนเพิ่นเพิ่นจับผมบ่ได้ดอกครับเพิ่นบ่มีหลักฐาน <laughs> เพิ่นบ่ฮู้ดอกข่อยว่าข่อยลักเกิบ สองสาวเมื่อคืนกลับหรือยังสองสาวเมื่อคืนใครเนาะ ทำตัว อ่าอ๋อทำตัวให้คนสนใจอ๋อครับผม ครับผมไปเดินดูน้ำกันเถอะไอชิดแน่ ผมบ่เข้าใกล้น้ำเนาะเวอร์เวอร์คนคุ้มนา คุ้มตาโอ้ยว่าสั่นว่ามาจับขโมย <laughs> ถูกต้องนะครับชีตครับผม ไม่ควร ไม่ควรใช้คำว่าหน่วยซิลไม่เกี่ยวข้องอ๋อครับผม หน่วยซิลหน่วยราชการใช่ครับใช่ครับอันนี้เขาเป็นหน่วยน่าจะเป็นเขาจะตั้งหน่วยอะไรของเขาก็รู้แล้วแต่เขานะครับฟังแอดโมอยู่ตั้งโดน ฉันกาแฟหรือยังแอดวัฒนาสายแล้วครับพี่ลุงจิมมี่สวัสดีครับ
เสียบ
เสียบยังเสียบฮัม <laughs> เอา
แห้งบ่มีคนแก่เหลืองให้อยู่
<laughs> ครับผม เออมันมีคนแก่ <laughs> อาดิเสกไปไหนคุณชิดอาดิเสกไปเกี่ยวข้าวนะครับไปเกี่ยวข้าวนะครับผม อ่า ใช่ครับ แมนด้วยครับผมก็วางสั่นแหละครับผมผู้ใดพาเอิ่นบ่หวัสดีครับย่ำใดสิไปเฮ็ดเวียกก่อครับ
สิไปแล้ว
<laughs>
สิไปแล
แดดออกก่อนค่อยไป
อ่าฝากช่องเลยนะฝากช่องเลยนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากช่อง
แม่งเจ้าขึ้นยางเซ่ตะเสาแท้
สาวันกกอกด้วยนะคะ
ครับผม
เออ
เอาเอาดิเอาดิล่ะ
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวันคุยไม่เก่งค่ะ
ครับผม
เดี๋ยววันนี้สวันจะไปเกี่ยวข้าวนะคะ
ฝากช่องนะครับตอนนี้เพิ่นไล่อยู่นะครับสาววันนะครับสาววันบ้านกกอกนะครับฝากส่องเพิ่นได้ด้วยครับ เอาเว้าย้อให้ฟังหน่อย
ฮะ
<laughs> เว้าผู้ไทยก็ได้ <laughs>
สวัสดีค่ะสวันกกอกค่ะ
เออสาววันกกอกนะครับ
วันนี้ก็มาไล่บ้านลุงพลเนาะค่ะเนาะ
อย่าสั่นไหมล่ะเข้ากล้องไหม สิให้ฝากซ่องยังสิเว้ากับเขาเจ้าได้ติเจ้า
<laughs> ว่าไม่ค่อยเก่งนะคะ
โอ้ครับบอกบ่ค่อยเก่งครับผมอาสาววันกกอกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพิ่นได้ด้วยครับเพิ่นส่องนี่นะครับสาวบ้านกกอกนะครับผมย้ายทะเบียนบ้านมาเข้ากกอกยังไอชิดยังครับไปไหนพ่อ
ไปทำงานแล้ว
โอ้ติโอ้โหเว้าเล่นในซื้อฝ่าวเลยเจ้า